เป็นปวดท้องแล้วกินข้าวไม่ได้2 วัน วันนั้นที่มาก็ปวดท้องยังปวดอยู่เลยค่ะก็เก็บอาการไว้เพราะ
ทำไมถึงปวดท้องเป็นอะไร
<laughs> เป็นมะเร็งมาค่ะ ก็วันก่อนที่จะมาก็ตอนเช้าก็ไปหาหมอเย็นก็ไปหาหมอดึกก็ไปหาหมอเพราะว่ากลับมาก็ปวดกลับมาก็ปวดมีอาเจียนค่ะ แล้วก็ได้เจอพี่บุ๋มกับแม่นิดแล้วก็แม่มนพามาก็เลยมาได้พรจากพระเจ้าก็เลยอธิษฐานว่าให้ลูกกินข้าวได้แต่ลูกก็กินได้จริงๆค่ะ กินแล้วค่ะแต่วันนี้ก็ขอค่ะขอให้กินได้ทุกอย่างที่ลูกต้องการแต่ลูกก็กินได้ค่ะขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยค่ะตั้งแต่หลังจากที่ไป ใช่ไปแกนระยองมาก็ไม่มีโรคอะไรเกิดขึ้นยาก็ไม่ได้กินค่ะ
ยังไม่ไหวแล้ววันนั้นอ่ะแล้วมีเพื่อนบ้านอีกสองคนอ่ะพวกมันก็เลยพาเขาบอกว่าโอ้ไปไหมไปหาพระเจ้าไหมพระเจ้ารักษาเพราะโอ้จะไม่ไหวแล้วไงวันโอจะไปโอเขาไปนอนอยู่บ้านพ่อมนอีกรอไงรอจะไปอ่ะไปนอนปวดท้องบอกโอก็บอกว่าไม่ไหวแล้วพ่อมนหนูไม่ไหวก็เลยอุ่นน้ำเต้าหู้เขากินพอกินเสร็จเขาก็ปวดท้องเขาก็นอนไหวไม่ไหวก็ไปหาพระเจ้าเดี๋ยวพระเจ้ารักษาเขาก็เลยตัดสินใจไปวันนั้นไปเสร็จเขาก็ยังไม่ได้กินข้าวที่พาเขาไปรับเสื้อเสร็จเขาก็ลงเขาอธิษฐานว่าให้เขากินข้าวได้นั่นแหละ เขาก็บอกเขาหิวข้าวเขากินข้าวได้ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ช่วยเขารักษาเขา